สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับเรารายการจันตุ้ยวิทอาร์ต EP 71 นะฮะ ก็ยังอยู่ใน part 4 ของ National Gallery London นะครับ
part 4แล้ว
part 4
<laughs> ไม่รู้จบเมื่อไหร่นะ
<laughs> อ่า
เราว่าไปเรื่อยๆ เพราะว่าเราก็อยากให้คลิปไม่ยาวเกินเนาะ
ครับ
แล้วก็ท่านก็จะได้
อืม
enjoy นะครับ เดี๋ยวเราก็จะแปะรูปไว้ให้ดูว่าคลิปนี้มีรูปอะไร
ฮะ ครับอืม
นะฮะท่านก็หาได้ วันนี้อยากจะพูดถึงศิลปิน2คน
ครับ
ซึ่งอยู่ในยุคเดียวกัน
อืมครับ
นะ คนหนึ่งก็บากบั่นวาดเกี่ยวกับธรรมชาติตลอดนะ
อืม ครับ
ที่เป็นบกเป็น
ครับ
countryside ของอังกฤษ
ครับ
แล้วก็ไม่ได้เดินทางไปไหนเลย คนนี้ชื่อ Constable
อืมครับ
นะฮะ แล้วก็มีฝีแปรงที่มหัศจรรย์มาก ทิ้งฝีแปรงเหมือนกันนะฮะ
ครับ
และอีกคนหนึ่งก็เป็นพระเอกของพี่ตลอดชีวิตเลย เพราะพี่รู้จักเขาก่อนไปอังกฤษ แล้วก็ชอบเขามากๆ
ครับ
แล้วที่อังกฤษเนี่ยมีผลงานเขาเยอะที่สุด
ครับ
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า ก่อนตาย คนนี้คือเทอร์เนอร์นะฮะหลายคนศึกษา
ครับ
painting จะรู้เขาจะวาดแต่ seascape ตลอด ซึ่งเดี๋ยวเล่าว่าเพราะอะไร ทำไมอยู่ที่อังกฤษเยอะสุด เขาเริ่มจากที่ไม่รวยไม่ประสบความสำเร็จ เขาสู้จนประสบความสำเร็จ ให้คนยอมรับเขาได้
อืม ครับ
แล้วพอเขาเริ่มรวย เขาก็ซื้อภาพที่เคยขายไปถูกๆกลับมา
ทั้งสองท่านนี่คือคนอังกฤษทั้งคู่เลยป่ะฮะ
ใช่
อ่าครับ
แล้วพอหลังจากซื้อกลับมาไม่พอ พอจะตายก็บอกว่ายกให้รัฐบาลอังกฤษหมดเลย เจ๋งไหมนะฮะ
อื มครับ
ไม่รู้ลูกหลานได้อะไร
อืม
นั้นคนแรกขอพูดถึง Constable ก่อนนะฮะกลุ่มนี้เราจะเรียกในทางประวัติศาสตร์ศิลป์ว่า
ครับ
Romantic Landscape Painting ซึ่งจะมี 3 คนหลักๆที่ดังก็คือ
ครับ
Constable ซึ่งจะวาด Green Pasture นะ ฮะ
ครับ
English Landscape
อืมครับ
เราต้องเข้าใจว่าอังกฤษเป็นเกาะ และอังกฤษฝนตกตลอดเวลา
อืม
บ่อยมากนะ วันหนึ่งอาจจะมี4ฤดูได้ อาจเคยประสบการณ์เนาะ
ครับ
บางทีเนี่ยไม่ได้เอาเสื้อหนาวไป โอ้แดดดีเลย พอครึ่งวันหลังหนาวเจี๊ยบขึ้นมาเลย
อืม
แล้วถ้ามันเกิดฝนตกซ้ำนี่โอ้โหป่วยเลยครับนะฮะบางทีต้องหิ้วเสื้อผ้าไม่ถูกเลยอังกฤษเนี่ยลมเริ่มวุ่นวายไปหมด
ใช่ฮะ ครับ
แล้วก็ ทำให้อังกฤษเนี่ย มันจะมี green pasture ใช้คำนี้เลยว่าเขียวตลอดทางเลยเขียวตลอดปี
ครับ
evergreen ตลอดเพราะมันฝนตกตลอดเวลานะครับ
ครับ
แล้ว คนที่เป็น นักวาด landscape นะฮะที่เขาก็ไม่ในชีวิตเขาไม่ได้ประสบความสำเร็จมากนัก แต่บากบั่นวาดตลอด แล้วก็เหตุที่ไม่ประสบความสำเร็จอาจจะไม่ได้ว่าเทคนิคของเขาเขาอาจจะดูดิเขาเกลี่ยไม่เรียบอ่ะเขาจะทิ้งฝีแปรงไว้เยอะมากเลย
ครับ
จะเริ่มเป็น modern มาก จะเริ่มเป็น impression จะเป็น impression นี้ก็ไม่เชิงอ่ะ แต่ว่าทิ้งฝีแปรง
ครับ
นะฮะไว้เยอะ แล้วก็วาด countryside นะฮะ ได้บรรยากาศเนี่ยอาร์ตดูเมฆนี่เมฆอังกฤษเลยอ่ะ
อืม
เข้าใจป่ะ
ใช่
ขมุกขมัวเห็นแต่เมฆไม่เห็นฟ้าอะไรเงี้ยนึกออกไหมฮะ
ครับ
แล้วก็พูดว่าถึงบรรยากาศ ที่อังกฤษจริงๆ รูปนี้ไอ้ เขาเรียกว่าไอ้กระเติ้งกระต๊อบนะฮะเดี๋ยวอาจจะหารูปใส่ให้นิดหนึ่งเนาะ ยังอยู่สภาพนี้เลย
อืม
มีรูปจริงที่เป็นรูปนี้เลย
ครับ
แฮเวนเนี่ยนะฮะตรงนี้นะฮะเพราะนั้นก็ ถามว่าพิเศษยังไงก็พิเศษมากเพราะว่า มันทำให้ บันทึกความทรงจำเกี่ยวกับประเทศอังกฤษ
อืม ครับ
ที่เหมือนมัน freeze moment ไว้เลยก็จะเพราะนั้นรูปนี้ประมาณสักต้นศตวรรษที่
ครับ
19 ก็อีกคนหนึ่งนะฮะที่ต้องพูดคู่กันเลย นะฮะก็คือเทอร์เนอร์นั่นเอง
อืม
นะฮะรูปนี้ออกมาประมาณหลังจากมีทางรถไฟแล้วประมาณสัก10
ครับ
กว่าปี
อืมครับ
นะฮะคือมีพายุ
ฮะ
มีความเร็วนะมีอะไรเงี้ยนึกออกไหมฮะ
ฮะ ครับ
แล้วก็อาร์ตดูสิเนี่ย เทอร์เนอร์เนี่ยจัดอยู่ในกลุ่มที่เราเรียกว่า naturalism
อืม
นิยมชื่นชมธรรมชาตินะครับ
ครับ
เดี๋ยวจะเล่าอีกรูปหนึ่งเพราะว่าทำไมเขาถึงเป็นคนที่ถึงเป็น naturalism เพราะเขาเกรงกลัวธรรมชาติมากนะครับ
อืม
เขาจะข้ามช่วงที่ซัมเมอร์เนี่ยเขาจะข้ามช่องแคบซึ่งสมัยก่อนถือเป็นช่องแคบที่อันตรายมาก
ครับ
ระหว่างอังกฤษกับฝรั่งเศสเพราะมันมีหินโสโครกมีพายุมีอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วเรือก็ล่มเยอะเขาเกือบตายหลายรอบ
อืม
แต่เขาก็ดิ้นรนข้ามไป
ครับ
เพื่อจะไปถึงสกอตแลนด์เพื่อจะไปถึงสวิตเซอร์แลนด์
ครับ
เพื่อจะวาดรูปนะฮะทิวทัศน์ต่างๆเพราะนั้น
อืม ครับ
เวลาเขาวาดเนี่ยนะฮะในรูป หลังจากนี้จะเห็นว่าจะชอบวาดรูปเรือจะล่มตลอดและพายุยิ่งใหญ่กลับมาดูรูปนี้ที่จะใช้ความตีความเหมือนกัน
อืม ฮะ
รถไฟคือสิ่งที่ไฮเทคที่สุดยุคนั้น
ครับ
เพิ่งออกมาไม่เกิน10 ปี
ครับ
นะ และอาร์ตดูระหว่างพายุกับรถไฟอะไร overwhelm อะไร
อืม
ใช่ไหม
ครับ
พายุเนี่ย คลุมรถไฟเกือบทั้งหมดเลยเห็นปะ
แทบจะมองไม่เห็นรถไฟเลย
นะฮะรถไฟนี่มีรายละเอียดนะรถไฟนั้นยังเอาถ่านจุดอยู่เลยข้างในนะฮะนะ
ใช้ถ่านหิน
อะไรเพศนี้นะฮะเพื่อจะต้มน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับปะเพราะฉะนั้นอย่าเห็นว่าคือไม่ว่าใครจะตีความยังไงก็แล้วแต่คนก็ตีความหลายมุมนะว่าเฮ้ยแบบประเทศอังกฤษมีความก้าวหน้ามาถูกต้องเพราะรถไฟเนี่ยเขาถึงยิ่งใหญ่อังกฤษนะ
ฮะ ใช่ ครับ
แต่ส่วนตัวพี่ดูว่ายังเป็น naturalism อยู่ เธอน่าตั้งคำถามว่าแน่ใจเลยว่ารถไฟเนี่ยมันจะสู้พายุได้จะมีอะไรนะที่จะชนะ เรียกว่าพลังของธรรมชาติได้หรือเปล่านึกออกไหม
ครับ
แล้วเขาว่าตีมเหมือนกันเลยเดี๋ยวเราจะเจอเรือกลไฟที่จมเดี๋ยวเราจะไปเจอพายุที่ยิ่งใหญ่เหมือนกับรูปนี้นะเป็นรูปที่เรือที่กำลังจะ อับปางเนาะนะแล้วก็เป็นเรือกลไฟก็เป็นไฮเทคเหมือนกันรูปนี้เทียบกันได้เลย
ฮะ
ในยุคนั้นนะแต่ดูดิพายุมันแบบโอ้โห น่ากลัวเหลือเกินแล้วก็อันนี้เป็น imprint ที่อยู่ในใจเขาตลอด
อืม
ว่าเขาก็เกือบตายหลายรอบที่ข้ามช่องแคบระหว่าง อังกฤษกับฝรั่งเศสนะครับนะฮะ
ครับ
แล้วก็อีกรูปหนึ่งรูปนี้ของเทอร์เนอร์นะฮะไหนว่าแล้วว่าเทอร์เนอร์ให้จบเลยนะครับและเดี๋ยวเราจะไปดูที่เทดด้วยนะครับ ก็รูปนี้เป็นรูปหนึ่งที่เรือเนี่ยแตกเลย
อืม
และอาร์ตเห็นสังเกตไหมว่าปกติรูปเทอร์เนอร์เนี่ยจะไม่มีสีดำเยอะมากนักนะจะเป็นสีอื่นนะดูดีๆแต่รูปนี้สีดำเข้มเลยรู้ไหมเพราะอะไร รูปนี้นะฮะใช้คำว่า peace หรือสันติภาพสันติสุขเนี่ย burial by the sea อะไรเงี้ยนะฮะถูกฝังไปในทะเล รูปนี้
เรืออับปางนะฮะ
ไม่ใช่ใช่ถูกครึ่งหนึ่ง เพื่อนเขาที่เป็น
อ่า
painter ที่ดังชื่อเดวิดวิลคี
อืม
เรือจม
อืม
และเสียชีวิต และเดวิดวิลคีเนี่ยเป็นคนชอบใช้สีดำดังนั้นรูปนี้เทอร์เนอร์ถึงใช้สีดำซึ่งเป็นสัญลักษณ์ลึกถึงเพื่อนเขาที่เรือกำลังจะแตกไหม้แล้วก็อับปางนึกออกไหมฮะเพราะนั้นเขาอยากอย่าง
ครับ
naturalism ก็คือธรรมชาตินิยม ธรรมชาติยิ่งใหญ่
อืม
ยังไงเราก็สู้ธรรมชาติไม่ได้
ครับ
ไฟไหม้แล้วก็มีรูปที่เขาวาดถึง Parliament ที่โดนไฟไหม้ด้วยนะ Parliament ที่ควรจะมี security ที่ดีที่สุดแต่ถูกไฟไหม้อะไรเงี้ย
อืม
พอเกิดไฟไหม้ขึ้นเทอร์เนอร์มันสเก็ตรูปอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมฮะ
ก็เหมือนกับว่ายกให้ธรรมชาติอยู่เหนือสรรพสิ่ง
ใช่ใช่นะฮะ
นะฮะก็เลยชอบวาดธรรมชาติที่อยู่รอบๆตัว
ใช่
เนาะโอเคครับ
ฮะก็ขอกลับมารูปของConstable อีกนิดหนึ่งนะฮะก็นี่ก็เป็น
ครับ
เนี่ยจะเห็นว่าเนี่ยอังกฤษก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่จนถึงวันนี้เลยนะฮะเป็นทุ่งนาเราดูรูป
ครับ อืม
Constable มันก็ เราอยู่ใน ทุ่งนาในบรรยากาศของอังกฤษอย่างนั้นจริงๆนะท้องฟ้าก็อย่างนี้เป๊ะเลยในท้องฟ้าอังกฤษแทบจะไม่เห็น
อืมครับ อ่า อารมณ์เหมือนเขตโคสวอร์นะฮะ
ใช่ใช่ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะไป
อ่า ครับ
แล้วก็อีกรูปหนึ่งที่ก็จะขอจบในคลิปนี้ก็คือรูปนี้นะฮะ Salisbury
ครับ
Cathedral ก็คือรูปของConstable ที่พูดถึงเรื่องของ
อืม
ไม่มีอะไรก็ ชนบท Salisbury ก็เป็นเมืองหนึ่งแล้วก็
อืม ซาบูรี่จริงๆอยู่ใกล้กับไอสโตนเฮนจ์นะ
นั่นแหละ
อืม
แล้วก็ธรรมชาติรอบๆอะไรเงี้ยนึกออกไหมฮะแต่เราดูข้างในเนี่ยคือฝีแปรงของ
ครับ
Constable นี่โดดเด่นมากเขาจะเป็นคนที่วาดหนานะฮะแล้วก็ทิ้งฝีแปรงไว้มากเลย
ครับ
สวยมากเลย ดูแล้วมันมีชีวิตชีวามากรูปของ Constable
ครับ
เพราะนั้นวันนี้เราก็คุยกันถึง2คนที่ผู้ยิ่งใหญ่
ครับ
แล้วก็ พอเราไปดูเทจอันนั้นจะเยอะมากของ Turner
ครับ
แต่ว่าก็ยังมีที่นี่ด้วยเหมือนกัน
อืม
นะครับ
ครับผม
โอเคครับ
โอเคครับครับผมสวัสดีครับ